จุดที่2ของเกษตรสุวรรณภูมินะฮะ จั่วหัวเอาไว้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องชิวๆนะฮะ แต่ว่าคนที่รับซื้อลำไยเราที่ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกหมายถึงว่าซื้อมากที่สุดเนี่ยนะ อย่างประเทศจีนเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าไม่ได้ happy ด้วยนะฮะ โดยเฉพาะยิ่งสารที่เรียกกันว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือ SO2 เนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนไทยชิวๆเราไม่ได้กลัวเราบ้างงั้นนะแต่ถ้าเราส่งออกแล้วเขากำหนดมาตรฐานไว้อย่างไรถ้าเราไม่ผ่านมาตรฐานเขาตีกลับนะครับผมกลับเรียนนะครับมาดูหัวข้อกันเนี่ยนะครับจากเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจเขาบอกว่าซัลเฟอร์ตกค้างในลำไยนะครับนะเขาบอกว่าแก้แค่ส่งออกจีนก็พอเพราะว่าคนไทยเนี่ยไม่สนล็อกว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับเอาไปดูกันก่อนสิว่าจะควรจะสนหรือไม่สนเขาบอกลำไยนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจสำคัญในปี 2567 คือปีที่แล้วนั้นกระทรวงพาณิชย์นะฮะแจ้งว่ามันมีปริมาณในการส่งออกถึง 527,927 ตันกลมๆก็คือ 520,000 กว่าตันเนี่ยนะครับแล้วก็มีมูลค่าถึง 500 นะครับนะ 71.2 ล้านเหรียญสหรัฐอยู่ที่ประมาณสัก 19,698 ล้านบาทเกือบๆจะ 20,000 ล้านโดยตลาดส่งออกที่สำคัญ 5 อันดับแรกนั่นก็คือ 1 จีนก็อย่างที่ผมบอกแล้วส่งจีนเนี่ยเป็นสัดส่วนในการส่งออกถึง 73.1% ข้อมูลของการส่งออกลำไยสดนะครับของไทยเนี่ยนะครับนะฮะ แล้วก็บอกว่าอันที่2ก็คืออินโดนีเซียเนี่ยมีสัดส่วนการเอาลำไยของเราไปกิน 14.2% อันดับ 3 คือเวียดนาม 6.7% อันดับ 4 คือมาเลเซียเอาไป 1.5% และสุดท้ายคืออินเดียไม่น่าเชื่ออินเดียเนี่ยเอาลำไยเราไปกินเนี่ย 1% ว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ในช่วง 5 เดือนแรกของปี 2568 นั่นก็คือตั้งแต่มกราไปจนถึงพฤษภาคมนั้นมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับในการที่จะส่งออกไปแล้วเนี่ยนะส่งออกไปเนี่ยนะถึง 236,230 ตันก็คือ 230,000 กว่าตันนะว่ากันอย่างนั้นซึ่งเป็นมูลค่านะครับนะอยู่ที่ประมาณ270 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณสัก 9,284.5 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 28.61% เมื่อเทียบกันกับช่วงเดียวกันของปี 2567 โดยจีนนะครับยังคงเป็นตลาดหลักมีมูลค่าการส่งออกถึง 5,300 ล้านบาทนะครับนะรองลงมาก็คืออินโดนีเซียและเวียดนามมีฮ่องกงขึ้นมาแทรกด้วยนะครับแต่ว่าเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมานั่นเองเนี่ยนะครับจีน มีการสุ่มตรวจเรื่องของลำไยสดจากไทยนะครับอย่างเข้มงวดแล้วก็นี่แหละฮะที่สำคัญ ตีกลับมาประมาณ 20 ตู้คอนเทนเนอร์โดยแจ้งว่ามีการตรวจพบสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือ SO2 เนี่ยนะครับนะหรือกำมะถันนะครับในเนื้อลำไยเกินค่ามาตรฐานสูงสุดคือเขาให้ได้ไม่เกิน 50 ppm ppm คือ parts per million ก็คือส่วนในล้านส่วนเขาห้ามเกิน 50 ส่วนในล้านส่วนนะครับที่มีการตกลงกันไว้นะฮะพร้อมมีการแจ้งว่าต่อไปนี้ข้อตกลงตามพิธีสารที่ตกลงกันเอาไว้นับตั้งแต่ปี 2547 ก็ตกลงกันนานเลยนะตั้งแต่ 2547 ให้เลิกใช้นะครับนะฮะ ในคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติของจีนมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์เรื่องของการตรวจนะฮะกลุ่มผลไม้สดทั้งหมดนะครับตามมาตรฐานเขาเรียกว่า GB 2760 นะครับขีด2024 นะครับทำให้นะครับลำไยของไทยที่ส่งไปจีนฟังให้ดีนะฮะจากที่ถูกตรวจสอบเฉพาะเนื้อลำไยคือลำไยเนี่ยมันมีส่วนที่เป็นเนื้อแล้วก็ส่วนที่เป็นเปลือกจริงๆในเนื้อเข้าไปอีกทีก็คือเม็ดนะฮะเม็ดในสุดตรงกลางคือเนื้อและข้างนอกคือเปลือกเนี่ยนะครับนะเดิมทีเขาตรวจเฉพาะเนื้อลำไยเขามีการแก้กฎระเบียบใหม่จีนนั้นจะตรวจทั้ง ผล โดยนำเอาเปลือกและก็เนื้อเนี่ยนะมาปั่นรวมกัน ซึ่งจะต้องมีซัลเฟอร์นะสูงสุดไม่เกิน 50 ppm ไอ้ 50 ppm นะเหมือนเดิมนะฮะคือไม่เกิน 50 ส่วนในล้านส่วนแต่วิธีการตรวจไม่เหมือนเดิมคืออันเดิมเนี่ยเขาตรวจเขาเอาแต่เนื้อลำไยไปตรวจไปปั่นตรวจแต่ตอนนี้เขา เอาเปลือกไปปั่นรวมกับเนื้อด้วยนะซึ่งผู้ส่งออกนะฮะ เขาเรียกว่าทุกคนเนี่ยนะก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า impossible เป็นไปไม่ได้นะเพราะอะไรเพราะทุกคนรู้ดีว่าลำไยสดนะที่เก็บมาจากสวนก่อนที่จะส่งออกลงจะนำมานะฮะเขาเรียกว่ารมหรือว่าอบสารซัลเฟอร์เพื่ออะไรเพื่อที่จะชะลอการเปลี่ยนสีของเปลือกนะครับนะทำให้นะครับนะมีสีเหลืองสวยงามแล้วก็หนึ่งก็คือชะลอการเปลี่ยนสีนะให้มันมีสีเหลืองสวยงามอันที่สองก็คือไอ้อบซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยคือลดการนะครับนะฮะเน่าเสียหลังการเก็บเกี่ยวดังนั้นเนี่ยนะครับนะฮะตัวเปลือกจะต้องมีซัลเฟอร์ มากกว่าเนื้อลำไยอย่างแน่นอนก็นั่นแหละเขาเจอจากเปลือกเพราะว่าเขาเปลี่ยนจากเอาเนื้อไปปั่นตรวจสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์มาเป็นเอาเปลือกผสมด้วยเปลือกผสมมันเกินอยู่แล้วแล้วก็มีผู้ส่งออกเพียงบางส่วนเท่านั้นที่จะพยายามนะฮะเขาเรียกว่าคิดค้นพัฒนานะครับเตาอบหรือการรมลำไยร่วมกันกับสถาบันการศึกษามีการเปลี่ยนการใช้ผงกำมะถัน มาใช้นะฮะก๊าซซัลเฟอร์แทนว่ากันอย่างนั้นคือที่ผ่านมาเนี่ยเขาเอาผงกำมะถันเนี่ยซัดลงไป ในเตาอบแล้วก็ให้มันเผาไหม้กันขึ้นมาแล้วมันก็ควันมันก็รมตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนจากเอาผงกำมะถันที่ใส่ลงไปในเตาอบแล้วก็มันก็เป็นควันขึ้นมาอบเนี่ยนะฮะเขาจะเปลี่ยนเป็นตัวควันเลยว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะแล้วก็เมื่ออบนะฮะ ในเรื่องของก๊าซเนี่ยนะฮะก็จะระเหยไปได้เร็วถ้าอบเป็นก๊าซเลยนะแต่ถ้าอบเป็นผงแล้วก็ไปเผาเนี่ยนะครับนะฮะมันจะระเหยไปไม่เร็วมากว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าเป็นก๊าซมาอบทีเดียวเลยเนี่ยนะผงกำมะถันมันก็จะไปได้เร็วนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าซัลเฟอร์นะครับที่ได้ยังไม่นิ่งนะฮะทางออกนะฮะที่จะทำให้ลำไยนะครับลดการเน่าเสียคงจะต้องผ่านนะครับนะฮะกระทรวงเกษตรนะฮะแล้วก็นักวิจัยทั้งหลายในการที่ทำการพัฒนาสายพันธุ์ลำไยว่ากันอย่างนั้นคือจีนเนี่ยเขาตรวจสอบนะฮะ สารซัลเฟอร์แต่ประเทศไทยไม่ได้ตรวจสอบเลยนะอบแล้วก็เอามายิ่งอยู่นานเนี่ยคนขายยิ่งชอบว่ากันอย่างนั้นเนี่ยแหละครับนะฮะแล้วก็ไม่ได้ตรวจอะไรก็หรอกนะแต่นะครับนะได้แต่หวังว่านะครับในเรื่องการแก้ปัญหาให้คนจีนได้กินของดีแล้วก็หวังว่าคนไทยจะได้กินของดีมาตรฐานส่งออกเหมือนกับจีนเหมือนกันนะจ๊ะนะฮะ ให้เหมือนกับคนจีนและคนชาติอื่นบ้างนี่เขาจบบทความนี้อย่างต้องเรียกว่ากระแนะกระแหนกันเลยทีเดียวแต่ผมบอกว่ามันสำคัญฮะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราก็เอาใจผู้ที่ซื้อเรามันก็ต้องใช่แล้วครับ เวลาเราไปซื้อของนี่แหละครับ มันก็ต้องตามใจผู้ซื้อแล้วครับเพราะเรากำตังไว้ซื้อของนึกออกไหมเราไปเดิน 3-4 แผงเนี่ยถ้าแผงไหนของสวยของดีราคาตามไทยเราก็ซื้ออันนี้คือมองภาพพื้นฐานนะ คนจีนหรือคนต่างประเทศทั่วโลกเลยเขาเป็นผู้ซื้อเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะบอกว่ามาตรฐาน 1 2 3 4 อย่างนี้ แต่ปรากฏว่าประเทศไทยเราบอกว่าเออทำมาตรฐานไปเฉพาะให้คนจีนแล้วกัน คนไทยเราก็ยังคงกินลำไยที่มันมีซัลเฟอร์อยู่บานตะเกียงเลยนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกนะเขาอบเพื่อที่จะให้มันอยู่ได้นานเพื่อที่จะทำให้ผิวมันสวยเพื่อที่จะไม่ทำให้ พวกเชื้อโรคอะไรต่างที่เรียกว่า after harvesting เนี่ยมันดี ย้อนกลับไปนิดนึงนะคุณผู้ชมที่เคารพผมเคยเล่าให้ฟังว่าผลิตภัณฑ์ด้านออร์แกนิกหรือด้าน อินทรีย์ของ TPI เนี่ยนะครับอย่าว่าแต่ลำไยเลยครับเราเคยนำเสนอเรื่องของ อะไรรู้ไหมฮะ แตงโมมันแตงโมมันเกี่ยวกับอะไรกับลำไยเกี่ยวฮะคืออย่างนี้ฮะ แตงโมเนี่ยท่านเชื่อไหมครับว่ามันมีความเสี่ยงต่อการที่ after harvesting หรือว่าวิชาการหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันเน่าเสียได้เร็วมากนะ คือถ้าแตงโมเนี่ยที่ใช้ปุ๋ยเคมีมากๆเนี่ยนะฮะ พอเวลาตัดไปโป๊ะแล้วไปวางในลงแตงโมก็มีลงเหมือนกันนะไม่ใช่มีแต่ลำไยนะก็ลงริมทางนะฮะขายคนที่สัญจรไปมาเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าถ้าใส่ปุ๋ยเคมียิ่งมากเท่าไหร่เนี่ยแตงโมจะอยู่ได้น้อยวันเท่านั้นฮะ คือหมายถึงว่า3วันเน่า5วันเน่า7วันหรือ10วัน15วันนี่ไม่เหลือนะก็เรียกว่าไส้ล้มแล้วก็เน่าไปหมดเลยผมเคยนำเสนอเรื่องของแตงโมและการใช้ปุ๋ย TPI ปรากฏว่าหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วอยู่ได้เป็น10วันนะ ไส้ไม่ล้มแล้วก็ไม่มีสารพิษสารเคมีเพราะว่าจุลินทรีย์เพราะว่าออร์แกนิกในปุ๋ยของเราเนี่ย มันทำให้พืชนั้นอยู่ทนสมหาอะไรกับลำไยผมจะกราบเรียนอย่างนี้ก็แล้วกันเนี่ยนะเพราะว่าอะไรขนาดแตงโมที่มันเปลือกมันบางมากแล้วก็จุลินทรีย์เข้าไปได้ง่ายเนี่ยมันยังอยู่ได้ทนเลยเพราะด้วยเขาเรียกว่า คุณภาพของจุลินทรีย์ที่เข้าไปในเนื้อของผลผลิตของมันเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องชาวลำไยนะโดยเฉพาะยิ่งผมพุ่งเน้นไปที่มี2อำเภอในเมืองจันทร์ที่มากที่สุดนะฮะของลำไยเมืองจันทร์เนี่ย คือ สอยดาวเมื่อก่อนเป็นกิ่งอำเภอสอยดาวและอีกอำเภอนึงคือโป่งน้ำร้อนโป่งน้ำร้อนเนี่ยอยู่เมืองจันทร์แต่วังน้ำเย็นเนี่ยอยู่นะเมื่อก่อนเป็นปราจีนบุรีตอนนี้เป็นสระแก้วแล้วเนี่ยนะฮะ ผมกราบเรียนได้เลยนะฮะว่าถ้าท่านทดลอง หรือถ้าท่านเชื่อใจเอา 100% ก็ได้แต่ทดลองลองสัก 10% 20% 30% ของพื้นที่ท่านนะฮะ ทำลำไยเป็นออร์แกนิกโดยใช้ผลิตภัณฑ์ TPI ดูบ้างท่านจะเห็นความแตกต่าง การรมซัลเฟอร์อาจจะยังรมอยู่แต่น้อยลงไปเยอะนะฮะ เพราะอะไรเพราะว่าหลังการเก็บเกี่ยวถ้าลำไยท่านเป็นออร์แกนิกแท้ๆเนี่ยนะครับ มันจะวางจำหน่ายได้นานขึ้นครับ ถ้าแตงโมวางได้นานเนี่ยลำไยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเริ่มต้นจากอะไรจากการปรับปรุงสภาพดินใส่สารปรับปรุงดินหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วนะปีนี้อาจจะไม่ทันเพราะนี่มันเป็นช่วงที่เรียกว่าช่วงพีคของมาแล้วเนี่ยนะฮะก็คือสิงหากันยาเนี่ยลำไย ทางตะวันออกเนี่ยนะฮะคือนั่นแหละสองอำเภอของเมืองจันทร์เนี่ยมันออกแล้ว เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วท่านปรับปรุงดินใช้สารปรับปรุงดินให้มันอยู่ในภาวะที่มันเหมาะสม ใส่ปุ๋ยถ้ำมังคาวหลังจากใส่สารปรับปรุงดินไปแล้วสัก10 วันไม่เกิน20 วันเนี่ยนะ อัดกันไปเต็มที่เลยปุ๋ยน้ำข้าวท่านอัดลงไปได้เพราะอะไรเพราะว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยกระสอบนึงละ 1,200 ปุ๋ยน้ำข้าวกระสอบละ400ผมกราบเรียนอย่างนี้ก็แล้วกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะขยับปุ๋ยน้ำข้าวไปได้อีกเท่าครึ่งเลยทีเดียวเนี่ยนะจากใส่อยู่เดิมมันก็ยังถูกกว่าปุ๋ยเคมี แล้วก็เมื่อดึงใบลำไยก็เอา ปุ๋ยม่วงนะผสมน้ำส้มควันไม้เป็นการไล่แมลงไปด้วยจะได้ไม่ต้องใช้สารพิษสารฆ่าแมลงนะฮะแล้วก็นะครับท่านจะราดสารก็ไม่ได้ว่าอะไรกันแต่เอาปุ๋ยเขียวเนี่ยผสมในน้ำหน่อย ตอนที่ท่านจะไปราดสารพวกนะฮะ โพแทสเซียม คลอเรตนะฮะในการที่จะใช้ในลำไยนะ นะฮะก็เอาไปราดแล้วก็ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าเกิดว่าราดสารในลำไยเนี่ยท่านสามารถลดลงมาได้2 ใน 3นะสมมติว่าเคยราดต้นละ6กิโลถ้าเหลือต้นละ2กิโลลำไยก็ออกเหมือนกันนะครับแต่ใช้ปุ๋ยเขียวช่วยเพราะปุ๋ยเขียวมันเป็นจุลินทรีย์ในการที่จะทำให้ตัวที่ เป็นโพแทสเซียมเนี่ยที่จะทำให้ลำไยเนี่ยมันออกดอกนะฮะได้เนี่ยนะฮะไม่ต้องใช้เยอะท่านก็ลดการใช้สารลงมาแล้วเห็นไหมฮะเสร็จสับเรียบร้อยพอลำไยติดผลเสร็จสับเรียบร้อยในช่วงที่ท่านฉีด บำรุงดอกท่านก็ใช้สูตรเร่งดอกปุ๋ยม่วงนะน้ำส้มไม้ใส่ทุกครั้งที่มีการฉีดแล้วพอลำไยลูกเล็กก็กลับมาใช้สูตรเดิมเพื่อให้มันเบ่งโตขึ้นมาแล้วก็มีการตัดแต่งอันนี้ผมคงไม่ต้องบอกแล้วเรื่องการตัดแต่งท่านเก่งอยู่แล้วคนตะวันออกเนี่ยนะฮะคนภาคเหนือก็เอาไปใช้ได้แต่คนภาคเหนือเขาอาจจะไม่ค่อยได้ตัดแต่งลูกมันก็เลยเล็ก แต่ถ้าเกิดว่าท่านตัดแต่งดีๆคนตะวันออกเขาเก่งก็คือคงทาง เมืองจันทร์เนี่ยก็สองอำเภอนี่แหละสอยดาวกับโป่งน้ำร้อนเนี่ยนะฮะเขาก็ตัดแต่งอย่างดีแล้วก็ทำให้ลูกมันเบ่งออกมาปุ๊บแล้วพอลำไยเริ่มมีเม็ดในนะเพราะลำไยในสุดมันจะเป็นเม็ดเนี่ยนะฮะ ท่านก็ใช้ปุ๋ยหวานนะก็คือปุ๋ยม่วงเนี่ยนะฮะสูตรเร่งหวานแล้วก็ใช้น้ำส้มควันไม้ผสมทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเร่งดอกมันจะเป็นเร่งใบ เร่งใบก่อนนะฮะแล้วมาเร่งดอกแล้วก็ทำให้มันหวานเนี่ยนะฮะ ท่านก็ใช้น้ำส้มควันไม้เนี่ยทุกครั้งแต่ฉีดไปสัก 2-3 ครั้งน้ำส้มควันไม้ก็เปลี่ยนไปเป็นพรีเมียมเกรดสักทีหนึ่ง พอทำอย่างนี้เนี่ยหนึ่งท่านลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงไปได้เยอะเลยมหัศจรรย์มากนะฮะแล้วก็ปุ๋ยธรรมคาวท่านก็ใช้เพิ่มปริมาณขึ้นมามากหน่อยสุดท้ายลำไยท่านจะเป็นออร์แกนิกแล้วพอตัดออกมาแล้ว มันจะอยู่ได้นานท่านรม SO2 หรือซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไม่ต้องใช้ปริมาณเยอะไม่มี ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เกินแน่ๆท่านเชื่อผมแต่ขอให้ทำทั้งระบบ เราช่วยท่านได้นะครับอ่ะเราพักกันก่อนนะครับช่วงหน้านะฮะมาว่ากันนะครับถึงเรื่องนะฮะของ ภัยจากน้ำเขากลัวว่าปีนี้จะเหมือน54หรือเปล่ายังไม่แน่นะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ